ก็คือใช้ไฟ 12 โวลต์จากแผงอะมอฟัส 145 วัตต์นะครับ พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
กล้วยล้วน
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันที่ไฟดับนะครับ เราจะมาทดสอบเกี่ยวกับตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมจะต่อพัดลมนะครับ พัดลม DC ตัวนี้นะครับ พัดลม DC ตัวนี้นะ ลูกกำลังทำการบ้านอยู่นะครับ คือตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะครับ
กำลังหาหน้าการบ้านอยู่
เราจะต่อพัดลมตัวนี้โดยต่อตรงนะครับ ใช้ตรงกับไอตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ในขั้นตอนแรกผมก็ต่อแล้วนะครับ ก็คือสาย P บวกลบนะครับ P บวกลบก็คือแผงนะครับ ออกมาจากแผง แล้วก็ ตัวนี้บวกลบตัวนี้ก็คือ ออกมาเป็น 12 โวลต์กับ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งพัดลมที่เราใช้ตอนนี้ก็คือพัดลม 12 โวลต์นะครับ ผมจะเอาสายไฟตัวนี้นะครับ มาต่อบวกลบนะครับ บวกผมจะเอาเป็นมีตัวนี้ เอาสายนี้นะครับ เป็นบวก ผมจะพันไว้ ครับ แล้วก็บวก สายบวกเราก็พันไว้นะครับ คือไฟที่ออกจากจุดนี้ก็คือไฟ 12 โวลต์นะครับ สายนี้ลบนะครับ ตัวนี้คือเราต้องการใช้แค่พัดลมนะครับ พัดลม DC เฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงแล้วเนี่ย นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สายนี้เป็นสายบวก ผมก็จะพันไว้นะครับ สำหรับการใช้กระแสไฟ DC นะบวกลบสำคัญนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูตรงแผงของเรานะผมต่อสายแล้วนะครับ สายก็ต่อแบบธรรมดานะครับ ธรรมดาธรรมดาเลยเพราะว่า ตัวคอนเวอร์เตอร์ของเราจะเอาไปทดสอบหลายอย่างนะครับ สายสีแดง อันนี้คือสายไฟนะครับ สายไฟที่เราต่อมาจากตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ คอนเวอร์เตอร์ส่วนแผงเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมก็จะเอาสายบวกลบนะครับ สายบวกลบ ไปเชื่อมเข้ากับแผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
คือจะตกไม่ตก
อันนี้นะครับคือบวก เสียบเข้าไป นี่คือลบเสียบเข้าไป ครับเนี่ย ดูนะครับ บวกลบผมก็เสียบแล้วนะครับ บวกลบเสียบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวคอนเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้คือคอนเวอร์เตอร์ของเราพัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานแล้ว เราก็จะเข้ามาเปิดพัดลม เล่นๆนะครับ อันนี้เป็นพลังงานฟรีนะครับ ก็คือตากแดดไว้ข้างนอกเลยนะครับ พัดลมเป็นพัดลม 12 โวลต์ DC นะครับ 12 โวลต์ DC นะครับ 15 วัตต์ครับ
อันนี้เคยรีวิวอยู่นะครับ
ใช่แล้วเคยรีวิวนะครับ
เค
แล้วทีนี้
ยรีวิวประกอบพัดลมสองคลิปเลยนะครับ
เนี่ยนะครับบวกลบ แล้วทีนี้ผมก็จะเอาสายมา สายที่เราต่อออกมาจากคอนเวอร์เตอร์นะครับ คือสายนี้
นอกจากไม่เข้าใจหรอกแต่พี่เข้าใจอยู่
นะครับ
จะไม่เข้าใจ
สายบวก อันนี้คือสายบวกนะครับ เราก็จะเอาสีแดงคาบบวกเลยนะครับ แล้วก็สีดำ กับลบนะครับ
ตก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 
แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมกว้างให้เห็นนะครับ ก็แยกๆกันหน่อย นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ สายที่เราต่อมา แล้วเราก็เปิดพัดลมนะครับ พัดลมมันก็จะหมุนนะครับ ก็คือใช้ไฟ 12 โวลต์จากแผงอะมอฟัส
หนาวหนาวหนาว
145 วัตต์นะครับ พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ทำกันบ้าน เด็กๆ โอ้ทำอันนี้เสร็จแล้วเหรอ สำหรับในวันที่ไฟดับนะครับ ไฟ ดับบ่อยนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ ในการชาร์จ ในการ เอาใหม่ ใช้วิธีนี้นะครับในการ เปิดพัดลมนะครับ ตอนนี้แดดแรงนะครับแดดแรง พัดลมก็จะแรงตามนะครับ ถ้าแดดค่อยพัดลมก็จะค่อยตามนะครับ
บางครั้งก็หยุดเลยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าไม่ได้ต่อจากไหนเลยนะครับ ก็คือ
ไม่ได้จอยอย่าง
ต่อออกจากตัว
คอนเวอร์เตอร์
คอนเวอร์เตอร์นะครับคอนเวอร์เตอร์ก็ทำงานสายมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อบวกลบ ซึ่งเราสามารถต่อตรงได้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจคอนเวอร์เตอร์นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเกี่ยวกับ แบบการใช้งานได้นะครับ สำหรับแผงอะมอฟัสแผงเดียว คอนเวอร์เตอร์1ตัว แล้วก็ระบบ 12 โวลต์ได้เลยนะครับ ชาร์จแบตก็ได้ โอเคสำหรับช่อง2เด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ก็ นำเสนอ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใช้คอนเวอร์เตอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับทำคลิปต่อๆไป บ๊ายบายหน่อยเด็กน้อยบ๊ายบาย